ทิฏิปิโสพระควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันนสุขโตโลกวิทูอนุตโรภวิสธทัมมาสารถิสัทธาเทวมนุษสานางพุทโธพระวาติสวากขา,ตา,าตโตพระขาวตาธรรมโมสารคิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญิโกปัจจัตตังเมทิตโพวิญโยหีติ สุปฏิปันโนพะขาวโตสาวกสังโคโอชุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคยายาปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระขาวโตสาวกสังโคยัติทังจตาริปุริสยุคานิอัทธปุริสัภุคลาเรสะพระขวโตสาวกสังโคอานุเนโยปาหกเนโยทักกิเนโย อัญชรีการณิโยอนุตรังบุญญาเขตตังโลกัสสาติจินดามณีเตียงมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัติติสินีหังมาตาพิตาวะโอรหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสถุโมทิปังกาเรเทโวโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปะชัง ทัสมิงพิเนวาทาตาปิยงังกันตังสาริปตโตพวันตุเมสิทิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจัทานางสาพิชนะพ่อหูชนะปิยังมะมะสักตกว,วาพิทธารัตนาโอสถานตมังวรัง หิตังเควมัมนุสานางังกคทตเตชีนักโสธินานาสันตุปัทวาสเพทุขาวุปสัมเมตเตสักกัตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสมาังธัมเตชีนักโสธินานาสันตุปัทวาสเพพยาวุปสัมเมตุเตสักกัตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคัตเตชีวนะโสทินามาสันตุปทวาสเพรโรคาวุปสะมีเต <c oughs> <c oughs> อิติปิโสภะควาอระหังสัมนาสัมพุโธวิชาจรนาสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตโรบริษธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุษย์นางคุโธภควาติสวกขาโตภควาตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอิปัสิโกอุปไยโกปัจจักต่งเวทิตโภวินยูฮีติ สุปฏิปันโนพระขาวโตสาวกสังโฆโสดุสุปฏิปันโนพระขาวโตสาวกสังโฆเมหยยะปฏิปันโนพระขาวโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนพระขาวโตสาวกสังโฆยากทิทางจตตาริปุริสยุคานิ อัทธบุริสสปุคาลาเอสภะ,ะขาวโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณีโยอันตารางังมุญยะเกตังโลกาสสาติจินดามณีปิยามังตังยาสังทาสังโกนางอุปสัสติสิเนหังมาตาปิตาวะอุระหังปะโคตังจากมหาราชา ตวังมังโปสถูกนโนทีปังกาเรเทโวโปเสทิกกินจิเทโวเยสก,กูปะชังทัสสมิงกินีวาทัตตาปียังกันตังสาริปุโตพวันตูมเมสิทธิลาพังชนะในะเยมณีจินดาปียังจัดทนางสเพชนาะพะโหชนาปียังมากมากศ <c oughs> ักกตวะพุทธรัตนงังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเทวมนุษสานาะงพุทธเตเชนะโสินานัสสันตุปทวาสเพทุกขาโวปสะเมนตุเตสักกัตวาธรรมารตนาง โอสถังอุตตมงวรงังปริราหูปสัมมานางังธัมเตชีนะโสถินานสันตุปัทวาสเพ,พยพยาวุปัสสะเมญุเตสักกตวาสังขารตนานังโอสถังอุตตมงวรงังอาหุนเนยังปาหุนเนยังสังขเตชีนะโสถินานสันตุปัทวาสเพยโรคาวุปัสสะเมญุเต อิติปิโสพระควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณสังปนโนส,สุขโตโลดกะวิธูอนุตโรปุริสธรรมวสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุโทโธพระควาติสวัสดาค่ะโอพระควาตตามลสาริทโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนาิโกปัจจัตา่างเวทิตโกวิยูฮีติ สุปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆสานีจิปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆยาทิทฐังจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคะลาเอสพภะควัตโตสาวกสังโฆ อาหุเน,นโยปาหุเน,นโยทักชินโยอัญชลีกรณีโยอันุสรังบุญญาคิดตังโลก,กัสสาปีเจดามณีเตียมันตังยักษังคาสังโกนังอุปสังติสิลีหามาตาตาวะโอระหังปะโคตันจักมหาราชา ตวังมังโปสถุนโนทีปังกาเรเทโวสโกเสธิกินจิเทโวเยสโกปชันทัสมิงกินมวาทะตาปียังกันต,ตังสามลิปโตพาวันตุเมสิเิลาพังชนะในเยมณนิจินดาปียังจอกขนงสเีชนะพ่อขุชนะปียังหม,ามาัก สัจจวาพุทธารัตนังโอสถานปุตตมังวรังรรมิตังเทวมนุนสานังพุทธเตชีนะโสทินานสันตุปัททวาสเพทุขาวูปสัมตุตเตสักกกวาธรรมารัตนังโอสถานปุตตมังวรมิตริราปวมุนสมนังธรรมเตเชนะโสทินานสันตุปัทวาสะเพพระยาวูปสัมมุตเต สักกตตตวาสังขาระตะางังยงโอสถังตมงวรังอาเนยังปาเนยังสังขะเตชีนาโสทินานสันตุปัตวาสัเพโรคารุปัสสันโภเต